ในยุคนี้สินค้าการเกษตรยังคงไปได้ดีนะคะ ท่ามกลางการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดูจะมีข้อจำกัดเรื่องของสงครามค่ะ พืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่ถูกจับตามองว่าน่าจะยังเติบโตได้ดีก็คือกาแฟนะคะ ในทุกๆวันจะมีคนกว่าพันล้านคนที่ยังคงดื่มกาแฟ แล้วก็มีนักดื่มหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ คิดยกกำลังสองในวันนี้พูดคุยเรื่องนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ถึงโอกาสของอุตสาหกรรมกาแฟไทย ตอนนี้อุตสาหกรรมกาแฟไทยสดใสไหมคะอาจารย์
จริงๆควรจะสดใสนะครับเพราะว่าคนไทยนะครับเดี๋ยวนี้นิยมดื่มกาแฟคุณภาพดีมากขึ้นเรื่อยๆครับกาแฟไทยควรจะไปได้อย่างรุ่งเรืองครับแต่ว่าตอนนี้จะมาพูดว่ากาแฟไทยทำไมไม่ค่อยจะรุ่งครับ
จริงๆเวลาพูดถึงกาแฟเนี่ยเรามักจะได้ยินกาแฟเวียดนามค่ะ แล้วกาแฟไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนของโลกล่ะคะอาจารย์
เวียดนามถือเป็นประเทศผลิตกาแฟรายใหญ่ของโลกนะครับไทยไม่ได้ผลิตกาแฟเยอะแต่เรามีแบรนด์กาแฟดีๆอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันครับขอยกตัวอย่างอย่างแบรนด์ดอยตุงนี้นะครับซึ่งเสิร์ฟอยู่ในชั้นธุรกิจของ Japan Airlines นะครับและเขาก็พูดไว้อย่างชัดเจนว่านี่คือกาแฟมาจากดอยตุงของประเทศไทยครับพูดง่ายๆก็คือแสดงเครื่องหมายแหล่งกำเนิดสินค้าด้วยว่าต้องเป็นดอยตุงถึงจะเป็นกาแฟดีนะครับดอยตุงเองก็จึงสามารถไปเปิดร้านอยู่ในญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับจริงๆก็มีอีกหลายแบรนด์กาแฟไทยนะครับที่ควรจะไปได้ไกลกว่านี้แต่วันนี้เดี๋ยวคุยกันนะครับว่าทำไมกาแฟไทยอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเท่าที่ควรครับ
งั้นมาถอดรหัสจากประเทศที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดกาแฟโลกมีใครบ้างคะอาจารย์
กาแฟจะไม่สามารถปลูกได้ในทุกพื้นที่ในโลกครับว่าไปแล้วนะครับกาแฟจะกระจุกตัวปลูกอยู่ในประเทศแถวแถวเส้นศูนย์สูตรครับบวก ยี่สิบสามจุดห้า ลบ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเหนือและใต้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประเทศแถบนี้นะครับถูกเรียกว่าเป็นแถบปลูกกาแฟหรือว่า Coffee Belt นะครับเราก็จะเห็นว่าบราซิลนะครับเป็นเจ้าในการผลิตกาแฟนะครับที่ถือได้ว่ามีปริมาณมากที่สุดแล้วก็มีกาแฟแบรนด์ดีๆเยอะครับแต่แม้กระทั่งในอาเซียนของเรานะครับก็มีเวียดนามถือเป็นอีกเจ้าใหญ่ที่ผลิตกาแฟครับเช่นเดียวกันกับประเทศอย่างอินโดนีเซียครับประเทศไทยนะครับก็ปลูกกาแฟทั้งในแถบภาคใต้นะครับใกล้เส้นศูนย์สูตรก็คือกาแฟพันธุ์โรบัสต้าครับตลอดจนกาแฟพันธุ์อาราบิก้าครับที่ปลูกตามดอยต่างๆของประเทศไทยครับนอกจากประเทศที่เป็นแชมป์ในเชิงปริมาณแล้วก็ยังมีแชมป์ในเชิงคุณภาพด้วยนะครับอย่างเช่นประเทศเล็กๆอย่างปานามาครับก็มีแบรนด์ที่เรียกว่าปานามาเกอิชาครับเป็นเม็ดกาแฟที่ถือว่ามีคุณภาพสูงมากนะครับสามารถขายได้ต่อกิโลนับแสนบาทครับประเทศไทยครับซึ่งมีการปลูกกาแฟอยู่เพียงประมาณปีละ สามหมื่น ตันถือว่าในเชิงปริมาณนั้นน้อยมากเพราะฉะนั้นวิธีคิดว่าไทยควรจะไปทางไหน คงไม่สามารถไปเพิ่มปริมาณได้ แต่ควรจะเน้นคุณภาพออกไปทางเป็นน้องๆปานามาให้ได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูนะคะเรื่องของคุณภาพเนี่ยคงจะเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการมัดใจผู้บริโภคมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับไทยล่ะคะ
จริงๆปัญหาเรื่องกาแฟนะครับเหมือนกับพืชผลการเกษตรอีกหลายอย่างในโลกครับตอนนี้กำลังเผชิญกับภาวะโลกรวนครับนั่นก็คือภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่สามารถผลิตผลผลิตออกมาได้อย่างที่ต้องการได้นะครับกาแฟไทยก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นครับแต่ที่เป็นข้อยกเว้นจากประเทศอื่นก็คือนโยบายของภาครัฐเองนะครับจะมีส่วนช่วยทำให้กาแฟไทยไม่สามารถพัฒนาคุณภาพได้นอกจากปริมาณการผลิตซึ่งลดน้อยถอยลงตามสภาพภูมิอากาศแล้วเรายังมีนโยบายที่ไม่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพครับอย่างแรกก็คือภาษีนำเข้าเม็ดกาแฟของไทยนะครับอยู่ในระดับที่สูงมาก และมีการกำหนดโควต้ารับซื้อครับว่าใครจะนำเข้าเม็ดกาแฟคุณภาพสูงจากต่างประเทศเข้ามาก็จะต้องไปซื้อเม็ดกาแฟของไทยซึ่งท่านผู้ชมฟังดูแล้วก็อาจจะคิดว่าเป็นนโยบายที่ดีก็ได้นะครับเพราะจะทำให้เกษตรกรไทยขายเม็ดกาแฟได้นะครับแต่การที่ไปเน้นเรื่องปริมาณเช่นนี้ว่าถ้าเกิดนำเข้ากาแฟจากต่างประเทศเท่าไหร่ต้องมาซื้อเม็ดกาแฟในประเทศเท่าไหร่ไปด้วยก็เป็นการสร้างตลาดที่เน้นปริมาณนะครับในการขายในประเทศโดยไม่ต้องดูคุณภาพเลยและเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับผลก็คือมีความพยายามจะขยายการปลูกกาแฟแต่ไม่สนใจพัฒนาคุณภาพอย่างที่ควรจะเป็นครับตัวนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาทำให้ภาพลักษณ์ของกาแฟไทยโดยรวมนะครับไม่ใช่กาแฟชั้นดีครับ
คำว่ากาแฟคุณภาพเนี่ยสร้างมาจากอะไรบ้างคะอาจารย์
เดี๋ยวนี้นะครับประเทศหลายๆประเทศอยากจะมุ่งไปสู่การผลิตกาแฟพิเศษ Specialty Coffee นะครับซึ่งก็จะดูว่ามีของเสียอยู่เท่าไหร่นะครับต่อน้ำหนักนะครับมีคะแนนเท่าไหร่ซึ่งการจะเป็นกาแฟพิเศษได้นะครับถือเป็นกาแฟชั้นดีจะต้องมีคะแนนเกินแปดสิบคะแนนนะครับซึ่งอย่างกรณีดอยตุงนั้นก็เกินแปดสิบไปได้ก็ถือว่าเป็นกาแฟพิเศษนะครับแต่การจะผลิตกาแฟพิเศษได้นั้นนะครับอย่างแรกต้องมีสายพันธุ์ที่ดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาสายพันธุ์เป็นเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะหากมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสายพันธุ์ใหม่จะต้องสามารถรองรับภูมิอากาศใหม่ได้ครับและเมื่อมีการปลูกกาแฟขึ้นมานะครับต้องดูแลการผลิตออกมาให้ดีนะครับแปรรูปกาแฟอย่างถูกต้องนะครับถึงเวลาไปคั่วก็ต้องคั่วอย่างมีคุณภาพและสุดท้ายครับถึงปลายทางก่อนจะถึง ถ้วยกาแฟของเราก็ต้องมีการชงกระบวนการทั้งหมดนี้ต้องดีทั้งหมดจึงจะนำไปสู่กาแฟพิเศษได้จริงๆครับและในอนาคตนะครับความเข้มงวดของการคัดเลือกเป็นกาแฟพิเศษจะยิ่งยากมากขึ้นเพราะต่อไปจะต้องดูแลเรื่องแรงงานไม่ใช้แรงงานเด็กนะครับไม่ใช้แรงงานผิดกฎหมายต่างๆนะครับมีสวัสดิแรงงานที่ดี และรักษาสิ่งแวดล้อมตลอดจนพยายามไปสู่กาแฟออร์แกนิกด้วยครับด้วยวิธีการแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าใครจะเป็นกาแฟพิเศษได้ต้องเน้นคุณภาพครับจะเน้นคุณภาพให้ได้ผลก็แปลว่าต้องลดความสำคัญของการเน้นปริมาณครับจริงๆประเทศไทยมีบทเรียนที่สำคัญจากการที่เราเสียแชมป์จากการเป็นประเทศส่งออกข้าวรายใหญ่ซึ่งยอดส่งออกเราก็ตกไปเพราะไม่มีการพัฒนาต่อเนื่อง ที่น่าเสียใจไปมากกว่านั้นก็คือเราเคยมีข้าวถือว่าเป็นข้าวพันธุ์ดีที่สุดของโลกแต่ตอนนี้เราก็เสียแชมป์ไปนะครับกลายเป็นข้าวปากกาลำดวนของกัมพูชากลายเป็นเบอร์หนึ่งแทนข้าวหอมมะลิของไทยไปเรียบร้อยแล้วสาเหตุที่เกิดปัญหาเช่นนี้ก็เหมือนกับกาแฟเลยครับนั่นก็คือการเน้นปริมาณจากการมีนโยบายจำนำข้าวการประกันราคาข้าวและสุดท้ายนำไปสู่คุณภาพที่ถดถอยครับก็หวังว่ากรณีของกาแฟเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ก่อนที่จะสายเกินไปครับ
ค่ะ ดูเหมือนจะต้องออกแบบกันตั้งแต่เริ่มต้นของกระบวนการผลิตไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายในการวางสินค้าที่จะวางขายในจุดต่างๆแบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับถ้าเราจะมุ่งไปสู่กาแฟคุณภาพเป็นกาแฟพิเศษนะครับแปลว่าตั้งแต่ต้นทางคือสายพันธุ์นะครับไปจนถึงการแปรรูปไปถึงการคั่วและไปถึงการทำการตลาดนะครับจะต้องมีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลจะสามารถช่วยได้โดยเฉพาะการพัฒนาสายพันธุ์ครับและแม้ว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้เก่งด้านการตลาดนะครับแต่จริงๆรัฐบาลก็มีเครื่องมือหลายตัวนะครับเช่นสายการบินแห่งชาติอย่างการบินไทยก็ควรจะเป็นเครื่องมือหลักตัวหนึ่งนะครับในการช่วยส่งเสริมกาแฟไทยครับอย่างกาแฟดอยตุงจริงๆนะครับก็เสิร์ฟอยู่ในการบินไทยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น Black Silk นะครับซึ่งการบินไทยก็เสิร์ฟในการบินไทยเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าไม่ได้โฆษณาให้ชัดว่านี่คือกาแฟไทยกาแฟดอยตุงครับถ้าจะช่วยกันโปรโมตต่อเนื่องไปอีกและให้ชัดเจนมากขึ้นก็จะช่วยส่งเสริมด้านการตลาดของกาแฟไทยให้ก้าวทันกาแฟโลกด้วยครับ
ฟังข้อมูลจากอาจารย์แล้วทำให้นึกถึงสำนวนอันนึงค่ะที่บอกว่า wake up and smell the coffee นะคะก็คือการยอมรับความจริงถ้าเราเปิดใจยอมรับความจริงกับสภาพปัญหาในกระบวนการผลิตของพืชกาแฟในวันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การปรับตัวแล้วก็สู้กับเขาได้ในตลาดโลกนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ